สวัสดีครับ ผมไมค์จูเน่วันนี้จะมา Review SG Candy Toy On Staging Gaim พร็อกไรซ์คีย์นะครับจะเป็นพร็อกไรซ์คีย์แนว เลเจนด์ไรเดอร์ของ Kamen Rider Gaim นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับผม นี่คือหน้าตาของ SG Candy Toy On Staging Gaim พร็อกไรซ์คีย์นะครับ Ability Juicy เป็นพร็อกไรซ์คีย์แนว เลเจนด์ไรเดอร์ Kamen Rider Gaim นะครับ ในส่วนนั้นจะเป็นรูปของ Kamen Rider Gaim นะครับ เปิดบาร์ด้านในจะเป็นรูปของ Kamen Rider Gaim นะครับ แล้วก็โลโก้ Kamen Rider Gaim ด้วยนะครับ สีพร็อกไรซ์คีย์คือเป็นสีส้ม ด้านหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับ ด้านหน้าแบบนี้ลำโพงตรงนี้นะครับ ด้านข้างปุ่มเล่นตรงนี้นะครับ ด้านหลังใส่ถาด LRT4 2หนุ่มด้วยกันนะครับ ด้านข้าง ด้านล่าง ด้านบนก็เล่นไม่ได้นะครับ โอเค ลองฟังเสียงเลยดีกว่านะครับผม
Juicy. Gaimu's ability. Zero One Driver. Warrior. Staging Gaim.
Sengoku warriors who dance magnificently.
Shut Riser. Staging Gaim.
Sengoku warriors who dance magnificently.
Mitsumo Shinrai Dotnik. Staging Gaim.
Sengoku warriors who dance magnificently.
Juicy.
ก็มีแค่นี้นะครับผม ครับก็จบคลิปแล้วครับสำหรับการ Review SG Candy Toy On Staging Gaim พร็อกไรซ์คีย์นะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ หากผิดพลาดจะขออภัยด้วยนะครับผม ก็จบคลิปแล้วครับ ไว้เจอคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ